สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเนาะจ้า ช่วงนี้ตื่นเช้ามาอากาศก็ดีแฮงจ้า มื้อนี้พี่ก้าวก็กลับมาบ้านแล้วจ้า อยู่กับฝรั่งน้อยก็ไปรับพี่ก้าวอยู่สถานีรถไฟหน้าบ้านเนาะจ้า จากไปเข้าค่ายกับทางโรงเรียนตั้งแต่วันจันทร์เนาะจ้า มื้อนี้ก็วันศุกร์ก็กลับมาฮอดบ้านประมาณบ่าย 3 เนาะ ช่วงเช้าๆ ทุกมื้ออยู่ก็สิลงสวนแบบนี้ละจ้า อากาศสดชื่นสวยงามคักจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นป่าองุ่นของเรามีอยู่ประมาณ 7-8 ต้นนี่เนาะจ้า ก็สิถ่ายให้เห็นมุมนี้บ่อยๆ FC ก็คงสิจำได้เนาะจ้า ส่วนตรงข้างหน้านั่นก็สิเป็นผักนะจ้า เป็นสวนผักของอยู่ที่อยู่ปลูกไว้ เช้าๆ ก็สิปล่อยจินกับกายาออกมา ให้เขาได้เข้าห้องน้ำปลดปล่อยนะจ้า ก็อย่างที่อยู่เคยบอกนะจ้า เมืองที่อยู่อยู่เป็นเมืองน้อยๆ ประชากรประมาณ 16,000 คนนี่ล่ะจ้า 16,000 คน แล้วก็จะมีภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ มีพรมแดนติดกับสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี อิตาลีนะจ๊ะ เมืองที่อยู่อยู่มีพรมแดนติดกับสวิตเซอร์แลนด์ เมืองอีหยังบุ อยู่ก็จำบ่ได้จ้าพี่น้อง ปั่นจักรยานไปประมาณบ่ถึง 10 นาทีก็ถึงด่านพรมแดนสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ อยู่สิพาเพจวิดีโอปั่นจักรยานไปเบิ่งพรมแดนข้ามไปนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นผักในสวน มีเรดิช มีบักเขือม่วงนะจ๊ะ มีบีทรูท กำลังงามทุกอย่างเลยจ้า ช่วงเช้าๆ ก็สิมาหดผักนะจ๊ะ จะหดเยอะๆ ให้ผักเขาได้มีความชุ่มชื้นนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าหดตอนแลงมันจะแห้งโพด อยู่ก็เลยอาศัยว่าหดช่วงเช้าจ้า อยู่สิตื่นแต่เช้ากว่าหมู่นะจ๊ะ ช่วงเช้าๆ แบบนี้ พ่อบ้านกับฝรั่งน้อยก็บ่ทันตื่นกันดอกจ้า ข้อดีของหน้าร้อนอย่างหนึ่งก็คือการได้ปลูกผักกินเองนะจ๊ะ อากาศก็สิคล้ายๆ บ้านเฮาอยู่เมืองไทยล่ะจ้า แต่เพียงแต่ว่าคงสิบ่ร้อนคักคือบ้านเฮาจ้า มองไปทางไหนก็เขียวชอุ่มพุ่มไสวละจ้า ช่วงหน้าร้อนฝรั่งน้อยตื่นขึ้นมานางก็สิมากินอาหารเช้า ก็สิเป็นพวกขนมปังกับแยมแล้วก็กล้วยประมาณนี้ แล้วก็โกโก้นะจ้า อยู่ก็สิไปอาบน้ำล้างหน้าช่วงเช้าๆ นะจ้า ช่วงเช้าๆ แบบนี้อยู่จะลงบำรุงด้วยเซรั่มชิโซ เป็นเซรั่มของ The Best นะจ้า ตัวนี้จะเป็นบูสเตอร์เร่งหน้าขาวใส เฮ็ดให้ผิวหน้าเฮานุ่มชุ่มชื่น กักน้ำใต้ผิวให้หน้าเฮาบ่แห้งตึงเนาะจ้า แล้วมื้อนี้เฮาก็ไปฟิตเนสนะจ้าพี่น้อง อยู่ไปฟิตเนสกับคุณสามีแล้วก็พ่อปู่นะคะ ส่วนฝรั่งน้อยก็อยู่บ้านกับแม่ย่าจ้า คนคือกันอยู่นำกันจ้า มื้อนี้อยู่กะไปฟิตเนสก็ไปแน่บ่ไปแน่นะจ้า คงจะบ่ได้ไปทุกมื้อ แล้วแต่โอกาสแล้วก็เวลาที่ว่างตรงกันเนาะจ้า พ่อปู่ลาวก็ซื้อเมมเบอร์ไว้ครึ่งปีเนาะจ้า ก็ประมาณ 6 เดือนพู้นล่ะ ไปบัดนี้ก็สิ ไปพร้อมกันทั้งสามคนนะจ้า หรือบางทียุก็บ่ได้ไปบ้าง เพราะว่าฝรั่งน้อยก็บ่มีคนอยู่นำนะจ้า ไปฝากแม่ย่าตลอดก็เกรงใจเพิ่น วิวสองข้างทางบรรยากาศก็ดีเวอร์ๆ จ้าพี่น้อง ออสเตรียเป็นประเทศเล็กๆ นะคะ มีประชากรบ่เยอะนะจ้า แล้วก็ปีนี้กรุงเวียนนา เมืองหลวงของประเทศออสเตรีย เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนะคะ ถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกเลยล่ะจ้า เฮาก็ใช้เวลาอยู่ฟิตเนสประมาณชั่วโมงหนึ่งเป๊ะๆ นะจ้า เสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแต่งโตก็พากันกลับบ้านนะจ้า วันนี้ยุก็สิเข้าสวนอีกแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ไปหาพงหาผักมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะจ้า ต้นองุ่นที่มันเกิดขึ้นอยู่ปลายต้นมันนะจ้า ใบหรือว่ากิ่งก้านต้องดึงออกนะจ้า ช่วงนี้ผักก็กำลังงามแฮงจ้า แต่ละมื้อจักสิคิดหาเมนูอิหยังนะจ้าพี่น้อง ยุก็สิมาเก็บเอาแตงกวานะคะ แตงกวาก็ออกลูกหลายหลาย กำลังงามนะจ้า เก็บเรดิชแตงกวาไปเฮ็ดผักสลัดกินนะจ้า สวนเรดิชนี่ก็งามแฮงจ้า ผักสดๆ ปลอดสารจากสวนนะจ้า ส่วนอาหารการกินก็สิอุ่นพิซซ่านะจ้า อุ่นพิซซ่าที่เฮาไปกินมาเมื่อวานตอนแลงจ้า ก็กินง่ายๆ แบบนี้ล่ะจ้า ครอบครัวยุเป็นครอบครัวเล็กๆ แล้วเราก็ใช้ชีวิตธรรมดามากๆ บ่ได้กินหรูกินแพงอิหยัง ก็จั่งที่พี่น้องเห็นที่ยุเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะจ้า แต่ละคาบแต่ละหยัง เฮาก็สิกินกันประมาณนี้ จั่งครอบครัวพ่อปู่เพิ่นเฮ็ดกับข้าว เพิ่นก็สิเฮ็ดอย่างเดียวเนาะจ้า ช่วงเช้าก็สิเป็นพวกขนมปัง พวกนมเนยชีสไปจั่งซั้น แยมจั่งซั้นเนาะจ้า ช่วงตอนแลงส่วนใหญ่เพิ่นก็สิกินแบบคล้ายๆ กับตอนเช้า เพียงแต่เปลี่ยนจากพวกแยมพวกหยังเป็นพวกเนื้อเนาะจ้า พวกเนื้อ พวกแตงกวา พวกหยังกินคู่กับขนมปังแบบนี้เนาะจ้า เพิ่นจะเฮ็ดกับข้าวเที่ยวเดียวก็คือมื้อกลางวันเฮ็ดเป็นมื้อหนักเนาะจ้า หรือบางเทื่ออาหารเหลือจากมื้อกลางวันก็เก็บไว้กินตอนแลง หรือว่ากินมื้อถัดไปเนาะจ้า แค่นี้ล่ะจ้า อาหารเสร็จแล้วเรียบร้อย ช่วงบ่ายยุก็พาฝรั่งน้อยไปเล่นบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้า บ้านพ่อปู่แม่ย่าก็สิเห็นวิวงามกว่าบ้านอยู่เนาะจ้า ตรงนี้จะเป็นสวนเล็กๆ ก็จะมีต้นแอปเปิ้ล ต้นองุ่นก็สิอยู่อีกข้างหลังนะจ้า ตรงใกล้ๆ กับที่เลี้ยงผึ้งเนาะจ้า ฝรั่งน้อยนางก็เอนจอยกับการเล่นโน่นนี่นั่นล่ะจ้า ถามว่ามาอยู่นี่เหงาบ่ มันก็มีบ้างบางเวลาที่เหงา แต่เฮาได้เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ มันบ่มีเวลาว่างให้เหงาให้นั่นเลยเด้จ้าพี่น้อง อยู่ที่ออสเตรียก็คือบ้าน อยู่ที่เมืองไทยเราก็คือบ้านเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็กลับไปเยี่ยมแม่เยี่ยมหยัง ก็ถามว่าคิดฮอดเมืองไทยบ่ ก็คิดฮอดเนาะจ้า แต่อยู่นี่ก็เป็นครอบครัว เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเฮาคือกันเนาะจ้า เฮาก็มานั่งเล่นอยู่สวนหลังบ้าน เฮาก็มี ครอบครัว มีสามี มีลูก มีปู่ มีย่าอยู่นี่ เฮาอยู่ประเทศใด เฮาก็ให้เครดิตกับประเทศที่เฮาอยู่ มาอยู่ มากิน มาสร้าง มาทำงาน หาเงินนะจ้า อยู่เมืองไทยก็ดี เราก็ได้ทำงานหาเงินเหมือนกัน แต่ชีวิตอยู่เมืองนอก เฮาก็มีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่ง พอว่างจากการทำงาน พอว่าง มีเวลาว่าง เฮาก็ค่อยกลับเมืองไทยไปเยี่ยมเยียนนะจ้า อยู่ไสกะคือกันหมดล่ะจ้า อยู่เมืองไทยก็ต้องเฮ็ดงาน มาอยู่นี่ก็ต้องเฮ็ดงาน ถ้าเฮาว่าอยู่นี่ลำบาก ถ้าลำบากเฮาสิดันด้นจากเมืองไทยมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกทำไม แม่นบ่จ้า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือครอบครัวที่อยู่ตรงหน้า อยู่กับเฮาในปัจจุบันเนาะจ้า ยุก็เว้าหยังไปเรื่อยเปื่อยเนาะจ้าพี่น้อง ฝรั่งน้อยลาวก็มานวดให้พ่อปู่ พ่อปู่ว่า เอ้า คือนวดน้อยแท้ว่าซั่น ยุก็สิพาฝรั่งน้อยมาเล่นอยู่บ้านพ่อปู่นะจ้า บางทีคุณสามีแกก็อยากมีเวลาเงียบๆ เฮ็ดงานเป็นส่วนตัวของเจ้าของนะจ้า เพราะว่าถ้าเฮาสองคนอยู่บ้านนี่จะเสียงดังมาก ฝรั่งน้อยบ่อยู่นิ่งบ่อยู่เฉยเลยล่ะจ้า ก็ถ้าป๊าป๊าอยู่บ้านนี่เพิ่นสิติดป๊าป๊าหลายกว่าแม่เพิ่นเนาะจ้า ก็เลยต้องพาลูกมาเล่นอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่า มาสำรวจสวนเนาะจ้า พ่อปู่ก็ปลูกผักงามทุกอย่างเลยจ้า ตกแลงมาอากาศมืดอึมครึมคือฝนสิตกนี่แหละจ้า ยุกับฝรั่งน้อยก็พากันย่างไปตรงสถานีรถไฟเนาะจ้า มารับพี่ก้าว มื้อนี้พี่ก้าวกลับบ้านแล้ว เพิ่นก็ดีใจหาวดองๆ ถ้ารถไฟก็มาตรงเวลาเป๊ะเลยล่ะจ้า มาฮอดเพิ่นก็เต้นกอดพี่ก้าวจั่งที่เห็นนี่ล่ะจ้า พากันวิ่งกลับบ้าน แม่ก็ถือกระเป๋าให้เนาะจ้า เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดพี่ก้าวหลาย ตกแลงมาฝนตกจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะทุกคน ยุฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจครีมก็ทักข้อความเพจหรือตามลิงก์เพจที่ยุให้ไว้นะจ้า สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ก็สิมีของแถมพิเศษพิเศษนะจ้า